โอมสิทธิ์โอมสับโอมจับโอมส่งคานี่บ่ได้อาบบ่ได้ประมาทคู่ผู้ขาเฮียนน้ำพอผู้ขากอน้ำคู่เห็นห้อยพอก้มดูเห็นห้อยคู่ก้มกราบคู่อาบไก่ขาบ่ได้อาบเหนือเหลือแต่ห้อยอยู่น้ำกะฝ้ายขึ้นใส่หัว การบัดนี้ผู้ขาเก็บดอกบัวก้านเกตดวงมาลาขอบูชาสมมาคู่อาจารย์ผู้เป็นเท่าสาธุเนอมือนี้คู่หลวงให้ลงมานั่งเก่าผู้ขาเยื่อ สาธุเนอมือนี้คู่เท่าให้จงลงมาโฮมน้ำปวงผู้ขาเนอโอมเซินเซินมหาเซินเซินข้าจะเซินเอาแถนเท่าพญาเจ้าทั้งหลายพ่ายลุมและพ่ายบนอันอยู่ในเมืองคนและเมืองฟ้าให้ลงมาครอบฝูงผู้ขาทั้งหลายเนอขอให้มาซอยปองสู้ขาคู่สู่แถน สาธุเนอมือนี้แถนหลวงให้ขึ้นนางเทิงฟ้าแถนกาให้ขึ้นนางเมืองแถนเมืองแถนล่อขึ้นนางแทนแถนแท่นแถนแตงขึ้นนางเหียดพระอาทิตย์ให้เจ้าขึ้นเมื่อขัวพระจันทราให้เจ้าขึ้นเมื่อซ้ายดาวประกายขึ้นสู่ราศีว่ามือนี้เป็นวันดีมหามังคลเลิศล้ำภายในนี้พระเดชพระคุณพระราชพรหมจริยคุณทั้งอาญาราชคู่หลวงทั้งปวงเป็นเท่า ภายนอกมีออกเจ้าทั้งหลายเป็นประธานพร้อมทั้งกรมการบ้านเมืองในน้อยนับได้ห้อยผ้าหมื่นพญาโอมนิท่ามหานิท่าโอมสิทธิโอมส่งปงสิทธิพระพรข้าจังว่อนเอาคู่มาเต่าข้าจังเบาเอาคู่มาโฮมคู่หลวงมานั่งทั้งเจ้าผู้ขาเยอคู่เท่ามานั่งทั้งหัวผู้ขาเยอ ข้าจะขอเซิ้นคุณคู่เท่าแถนหลวงฝ่าคืน ยืนอยู่หัวผู้ขาปัญญากาว่องไวเซิ้นเอาคุณคู่เท่าแถนแน่นแถนมิง สิงอยู่ข้อผู้ขาจาได้อย่าเราหลง เซิ้นเอาคุณคู่เท่าม่วนแม่นแถนแตงมาอยู่มือสองข้างแปลงสางในหุงเฮืองเซิ้นเอาคุณคู่เท่าแถนแท่นแถนเศษมาอยู่กายและเนื้อย่ามวนแอดแอนก่อนขี้งขาอ่อนละน่วย เซินลงเยอเซินเจ้าลงเนอเซินเจ้ามามัดจิตเข่าใส่ข้องในเซินเจ้ามามัดใจเข่าใส่ข้องนอกเซินเจ้าลงมาบอกอย่าให้หลงให้ลืมโอมตึงตังกูจะตั้งแผ่นฟ้ากวมแผ่นธรณีให้วันไหวสนั่นก้องคุ้มค่าว่าโยพัดเป็นหมอกฟงออกกระจัดกระจายให้เจ้าต้องสร้างเผือกสร้างพ่ายให้ถึงสิบแสนสร้าง บัดนี้ผู้ขาสิเดสางหีบเหมหอประนมตามข้องเข้าพิษณูคู่สางเม่นอันนี้ข้างหัวมีง่าม่วงคือสางเม่นอันนี้ข้างหางเอเป็นไล่โกนดกงามปานนกพญาหงส์วาดส่งแตงคือนกอินทรีมีมนดกหอแก้ว บัดนี้พ่อหากบอละบวนแล้วเป็นนกง่วงง่าจึงถาปนาให้ชื่อว่าพระญาสุวรรณสิริหัสดีลิง การแต่นี้ไป ให้เจ้าจงได้ตีนไปมา ตาจงผู้มื่นหลับเต๋อปากงับง่วงง่ากอดเกี่ยวเลี้ยวขวาซ้ายคือหูการปีกโตใหญ่ง่าเงาปากกว้างใจดีปากนี่ใจกล้า ผู้ขาเสียวมาเลิกซาดทรงสการพระอธิการสุวรรณสิริจันโทในมือนี้วันนี้สาธุสาขอคุณผู้บาเข้าขอคุณผู้บาเงาขอคุณผู้บาล่อง ขอคุณผู้บาสิทธิ์ขอคุณผู้บาสอนแห่งองค์พระสัพพยุโคดมเจ้าขอคุณพระบิดาขอคุณพระมารดาผู้อาจารย์ขอคุณแก้วสามประการจงได้เสด็จลงมาเป็นที่จังที่เพิงในแห่งผู้ขาในกาลบัดนี้ก็ข้าเถิด
วนสามรอบแล้วก็จะแท่งนกมาเนี่ย วนสามรอบ ครบสามรอบไป ครบไปสามรอบ สามรอบไปละ
โอกาสาอุกาสาจตุรทิสาเทวานัง อัฏฐทิสาเทวานังทัสทิสาเทวานังผู้ข้าขออาราธนาเทพดาเจ้าทั้งหลายในที่ทั้งสี่เจ้าก็ดีในที่ทั้งแปดเจ้าก็ดีในที่ทั้งสิบเจ้าก็ดีผู้ข้าขออาราธนาให้เสด็จลงมาเยี่ยมเงาเป่าก้อยกาลผู้ข้าทั้งหลาย ผู้ข้าขออาราธนาเทพดาเจ้าตนหนึ่งผู้มีฤทธิ์อันสถิตอยู่ทางทิศเหนือให้ขี่เรือสำเภาทองไปท่องห้องท่าแพเสด็จแล้วโดยงานที่พระบารมีผู้ข้าขออาราธนาเทพดาเจ้าตนหนึ่งผู้มีฤทธิ์อันสถิตอยู่ทางทิศใต้อยู่ต้นไม้และบัวตาล ป่าหิมพานต์ป่าใหญ่ๆผู้ข้าขออาราธนาเทพดาเจ้าตนหนึ่งอันสถิตอยู่ทางทิศตะวันออกอันถือหอกและหลาแหวนผู้ข้าขออาราธนาเทพดาเจ้าตนหนึ่งผู้มีฤทธิ์อันสถิตอยู่ทางทิศตะวันตกนกเขาค้อน ให้เจ้าขี้กุนซ่อนสร้างแก้วเสด็จแล้วโดยญาณที่พระบารมีผู้ข้าขอได้เสด็จลงมาพาเคาะและเข็นเว่และหายพยาธิโลค่าตามเมื่อนาให้เจ้าตนฝูงข้าทั้งหลายได้อยู่สุขสวัสดีสีบ่เศร้าตามก็เท่าเข้าถึงพระนิพพาน สาธุสิทธิกาลิยานอกอัญชุลีเหนือเกตถวยพูดนางนาคน้อยสีดาเจ้าตนหารบัดนี้เซินเจ้ายั่วละญาติญาย ผาพญาสุวรรณสิริหัสดีลิงอยู่วัดราษฎรอุทิศเมืองร้อยเอ็ดในกาลบัดนี้เครื่องขันทั้งเสตังสอนแก้วกู่ค่ำให้เจ้าเคียนเครื่องหารโดยพลังบ่มีสาบัดนี้ฝูงข้าขออาราธนาเจ้าลงสู่พระลานกวงคงหลวงทงปางในบัดนี้ ข้าจะเซินย่าแม่เจ้าเสด็จเข้าผาบม่านก็ข้าเถิ ญ ก็ให้เสียมีแต่ใดเงินคำใดเป็นกอบเป็นกำมีหลายน้องนอกกันนั่นเองไหลออกมาเป็นของกินเอกแก่พระผู้เพิ่นได้เมตตาบารมีอุ้มสู้แก่ฝูงหมู่ข้าทั้งหลายวันนี้จึงได้มากระทำการเงินทองจังได้วานแจกจ่ายลงมาแก่เมืองฟ้าเมืองสวรรค์นกนั้นนำผ้ามาให้เป็นของใดลำคาเป็นของดีมีมากแก่ฝูงข้าทั้งหลายได้คำได้คุณ